ขอทาง
ขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมคะ
ครับ
สรุปเราได้เอาทองนั้นไปจริงไหมคะ
ข้อเท็จจริงมันยังไงครับพี่ข้อเท็จจริงมันเป็นยัง
ที่เขากล่าวหามาเป็น
ไม่เป็น
ไงครับท่าน
ความจริงไหมคะ
เรื่องจริงค่ะแต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่เสียหายเดี๋ยวขอให้ทนายนะคะ
ไม่เป็นเรื่องจริงครับ อืม ครับ ครับเบื้องต้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตกใจไหมพี่อยู่ๆก็เป็นกรณีแบบนี้ขึ้นมาครับ
มอบให้ทนายนะคะ พี่ก็ เดี๋ยวขอให้ทนายนะคะ เรื่องถ้าเกิดเอ่อเสียหายหรืออะไรพี่ขอมอบให้เป็นทนายนะคะ
ประเด็นเรื่องของคีย์การ์ดนะครับพี่ของเราโอ้ยระวังกล้องระวังกล้องโดนหน้าโดนหน้าท่าน
ค่ะ
เออประเด็นเรื่องคีย์การ์ดนี้เราได้มาได้ยังไงอะครับพี่
เดี๋ยวขอพี่ขอมอบให้เป็นทนายนะคะ
คือตกลงเขาเขาที่เขาอ้างว่ามีการขโมยมานี่จริงไหมครับพี่ครับเรื่องคีย์การ์ดห้องนะครับพี่
มีทรัพย์สินอยู่ที่เราจริงไหมคะทั้งทองทั้งอะไรอะค่ะ
แต่ก็ยืนยันข้อเท็จจริงว่าไม่ได้เป็นความจริงใช่ไหมครับพี่ที่เขากล่าวเบื้องต้นมีการติดต่อแล้วก็ได้พูดคุยกับเขาก่อนไหมครับพี่
อยากจะชี้แจงเรื่องความสำคัญไหมคะ เรื่องที่เขาบอกว่าเราขโมยของจริงไหมคะ
ขอให้เป็น หน้าที่ของทนายนะคะ
คืนนั้นทำไมเราต้องเข้าไปที่คอนโดเขาอะคะ
ครับที่อย่างเรื่องถูกกระสอบที่เขากล่าวอ้างนี่ตกลง.